สวัสดีค่ะ พบกับรถบ้านสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะ กับปีใหม่ 2569 ปีมะเมีย
อ่านะคะก็ลูกค้าวันนี้เรามาแนะนำสมาชิกใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ รถสวย
ค่ะ
แล้วก็สภาพคือดีมากๆนะคะสำหรับน้อง Toyota Yaris ตัวนี้ a t i v ลูกค้า
ยาริสค่ะ เป็นยาริสเอทีฟค่ะ ปี 2000ใช่
สภาพดีเลย อ่ะนะคะ สีขาวปียี่สี่ไม่สองหมื่นนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยตรงปกนะคะ
เครื่อง 1.2 เป็นตัว smart นะคะใช่แล้ว
ตัวสมาร์ทนะคะอ่ะ เดี๋ยวพาไปชมหน่อยนะ
อ่า
พาไปชมสักนิดหนึ่ง อันเนี้ยมันเป็นสีขาวนะพี่ๆนะเพียงแต่ว่า
สีขาวค่ะแต่ว่ามันจะแบบ
ข้างบนมันเป็นสแลน
ใช่
นะคะ สะท้อนมามันก็จะแบบว่านะคะ ไม่ค่อยใส แต่ว่ารถนี่สวยมากๆนะคะ
ไปแล้ว
สวยกิ๊บเลย เดี๋ยวพาไปชมหน่อย พาไปชมหน่อย เครื่องพันสองนะ
ใช่ค่ะ
อ่า สภาพสวยหรู เออ กินใหม่ยังอยู่เลยอะ
กลิ่นใหม่ยังอยู่กริบแม้แต่ฝุ่นยังไม่มีเลยนะคะ
นะคะ อันนี้เบาะจะเป็นเบาะหนัง
เบาะหนัง
เบาะหนังค่ะ ตรงกลางเป็นผ้ากึ่งผ้า
กึ่งกึ่งกึ่งผ้านะ อันนี้เป็นผ้าอันนี้หนังนะคะรถสวยมากนะลูกค้านะ
รอบคัน
อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะ
ใช่แล้ว
เราตั้งราคาโปรโมชั่นกัน
หกหมื่นเก้าพันลูกค้า
469,000นะคะพี่ๆท่านใดสนใจ แอดบ้านเขียวด่วนเลย
มา
นี่บ้านเขียว
นี่
ช่องทางนี้เท่านั้น
แอบไปช่องทางน้องเซลดีกว่า
นะคะ
อ่า
ค่ะ ช่องทางน้องเซลจะได้โปรโมชั่นดีๆ ที่ 0992989264
อีกหนึ่งเบอร์ 0 9 9 2 5 9 3 5 2 9 สองเบอร์โทรนี้นะ
ใช่แล้ว
เบอร์นะคะ เอาไปแอดบ้านเขียวเลยของ
แอดบ้านเขียว
ค่ะ
น้องเซล
ใช่แล้ว
469 ใช่ไหม
อ่าใช่
อ่ะ เราต้อนรับปีม้า
ปีม้าค่ะ
นะคะ มาไฟ เพราะฉะนั้นเราต้องโปรให้เยอะๆหน่อย
เอาไฟ
ไฟลุก
ไฟลุกเลยนะ
นะคะปรับโปรโมชั่นเหลือ 450,000 บาทถ้วน
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ย
ลดไปเท่าไหร่ ลดไป
อุ้ย
หมื่นเกา
หมื่นเก้้าส่วนลดหมื่น
เฉพาะช่องทาง
ไอ้
เก้า
นี้นะจ๊ะ
ค่ะ ช่องทาง
นี่
ช่องทางอื่น
สองช่องทางนะคะ ขออนุญาตบ้านเขียวนะคะกระซิบ
ช่องทางอื่นยังไม่ได้ลดนะ
ช่องช่องทางอื่นไม่ลด
นิดนึงศูนย์เก้าเก้าสองเก้าแปดเก้าสองหกสี่ค่ะ
อ่ะศูนย์เก้าเก้าสองห้าเก้าสามห้าสองเก้าต้องบอกว่าสองเบอร์นี้เท่านั้น
อ่า
ช่องทางอื่นไม่ลดนะจ๊ะ
ช่องทางอื่นยังเป็น 469 อยู่
ใช่ ราคาจะเป็นสี่แสนห้าหมื่นบาทถ้วน
นี่
อ่า ต้องรีบนะ
อ่า
เพราะว่าบอกเลยว่าอันนี้เราให้โปรโมชั่นกันแบบว่าไม่ได้เตรียมอะ่ะ
ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ได้มีการแบบว่าเตรียมการ
เรียวๆ ขอต้อนรับแบบไฟลุกเลยอะค่ะ
ไฟลุกไฟลุกนะคะ
ใช่แล้ว
อ่ะ พี่พี่ๆสวยมากนะคะ สวยกว่านี้ไม่รู้ทำยังไงนะคะ warranty จากศูนย์มีไหมคะเนี่ย
ครบเลยนะคะ
มีครบอยู่แล้วค่ะ เป็น
ห้าป
รถีปียี่สิบสี่เนาะ
ถูกต้อง
ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้า
โอ้โหยาวๆยาวๆ
อีกยาวๆเลย
ยาว
สองพันเก้า
ห้าปี
ใช่แล้ว
นะคะลูกค้าแล้วก็สำคัญรถเราสวยมากนะคะไม่แค่สองหมื่น
ค่ะ ใช
อัน่นี้คือ ไม่แท้ไหมเนี่ย
แท้สิคะ
ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เอาเข้าศูนย์ warranty ของโตโยต้าได้ตามปกติทุกสาขาเลย
ระบุสัญญาชัดเจน
ใช่แล
ชัดเจนค่ะ
นะคะ
้ว
มีใบคุ้มครองจากสคบคุ้มครองผู้บริโภคอยู่แล้วนะคะผู้ซื้อและผู้ขายนี่มั่นใจได้นะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปชมหน่อย
ค่ะ
ตัวนี้นะ นอกจากลดราคากันแล้วข้อสำคัญนะ แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ
อ่ะโอ้โห
เดี๋ยวมาโผล่ก่อน
พลาดไม่ได้
มาก
พลาดไม่ได้
เดี๋ยวขนลุกมา
ปีที่แล้วว่าถูกแล้วนะ ปีนี้ถูกกว่านะคะ
ค่ะ
ลูกค้าเครดิตดีเริ่มต้น
สองจุดแปดเออว่ะ
2.59 เท่านั้นเอง
อ๋อปีที่แล้วสองจุดแปดเก้าอ๋อใช่สองจุดห้าเก้านี่หว่า
โอ้ปีนี้คุณลดให้เยอะ อ่า
สองจุดห้าเก้า
ได้แล้ว
ถูกมากนะคะ
ถูกมาก
ก็ลูกค้าต้องรีบนะ เพราะว่าเราปรับโปรโมชั่นกันแค่หนึ่งเดือนนะคะ เราโปรโมชั่นกันแล้วก็ดอกเบี้ยแคมเปญพิเศษต้องรีบเลยนะคะ
ค่ะ
เล่นแคมเปญนี้หนึ่งเดือนนะลูกค้านะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะสองจุดห้าเก้านี่ต้องเป็นรถเก่งนะ
สองจุดห้าเก้า รถเก๋ง
รถเก๋งเท่านั้น
กระบะสี่ประตูได้ไหมล่ะ
สี่ประตูได
ได้แต่จะเริ่มต้น
้
3.59 สำหรับรถกระบะ แต่ถ้า 4 ประตูก็ได้เลทนี้นะ
อ่ะ นะคะ
บ้า
2.59
สองจุดห้าเก้า
ก็กระบะสี่ประตูก็สองจุดห้าเก้าไม่ใช่
อ่า
สองจุดห้า
เหรอ
เหมือนกัน
เก้า
ใช่
นะคะ ต้องรีบเลยนะคะ
นี่
ข้อสำคัญเราโปรโมชั่นกันเฉพาะไลฟ์สดช่องทางอื่นเว็บไซต์อื่นยังไม่ได้ลด
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ลด
ราคานะคะ ขอย้ำเลยนะพี่ๆต้องรีบนะคะ มาจัดเลยนะคันนี้นะ
ค่ะ
มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน
ใช่ได้ทุกจังหวัด
ฟรีค่าจัดด้วย
ฟรี
ค่ะ
นะคะ ย้ำนะ 469 นะคะถ้ามาช่องทางน้องเซลเบอร์อะไรอีกรอบหนึ่งเร็ว
อ่า ศูนย์เก้าเก้าสองเก้าแปดเก้าสองหกสี่ค่ะ
และ 0 9 9 2 5 9 3 5 2 9 ส่งเบอร์โทรนี้เท่านั้นมาเอาโปรอยู่ที่
ใช่ สี่แสนห้าหมื่นบาท
450,000 บาทถ้วน
เฉพาะไลฟ์สดและจัดไฟแนนซ์นะคะ
ค่ะลูกค้าแคปหน้าจอแล้วส่งมาเลยนะ
เราให้ราคาโปรพิเศษเลย อ่ะนะคะ รออยู่นะรีบมาก อยากขาย
อยากขายแล้วค่
อยากขายรีบมา
นะคะ
ะ
ซื้อ
เออนะคะ ไปกันแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ